สวัสดีค่ะ เจอกับสาวสัญญาสาวบ้านป่าพากินพาเที่ยวนะจ๊ะ สัญญากำลังเดินทางกลับกรุงเทพนะคะตอนนี้ ว่า มาได้สามวัน น้องชายกับ เออน้องสะใภ้ลางานได้ ได้สามวันก็เลยกลับ ครับตอนนี้ถึงชุมพรค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่า ข้างทางบรรยากาศแบบโอเคเลิศ เติมป่านะคะ ออกลูกออกก่อนนะ
จะดูนะ
ครับนั่นไง นี่ บางลูกบาง
กระดูกระดูกก่อน
ครับนั่นน่ะ หลายปีแล้วไม่ได้มาทางใต้ ก็เกือบประมาณ ห้าปีนะคิดว่าห้าปีไม่เคยมา ทางใต้เลยนะ โน่น ถ้าน้องสาวไม่สบายก็ไม่มีโอกาสมา ไปเองมาเองลำบากนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอจุดนัดพบแบบนั่งกินข้าวชิวๆนะจ๊ะ จ้า มาพักตรง ตรงไหนเนี่ย ข้าวพักกินข้าวกันค่ะ
ไม่กดอย่าง
กดแล้วลูกพักกินข้าว กินไปลูกกินไป เอากินไปลูกเออเออเก่ง
พ่อเว้นมาก
สั่งข้าวผัดให้ให้แม่ไป
อยากเป็นมาก
มาเด้อกินข้าว มีครัวกลิ้งไหม ราดข้าวครัวกลิ้งให้เราด้วย
อืม
อยากกินครัวครัวกลิ้ง
มือเดะเออมาไป
มือเดเฮ้ยแต่เด
ขยายบ้านนี้
ข้าวราดแกง ครัวกลิ้งราดข้าว
พี่อาจจะนั่งกินข้าวผัดเนาะ
อยากกินครัวกลิ้งราดข้าวนั่นน่ะ
ข้าวฟื้น
นี่คุณยาย คุณยายเขาอยากกินข้าวผัด ซูโม่กินอะไรลูก ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
อืมอย่าทำน้องลูก
ปุยกินอะไรปุยอย่าทำน้องลูก
แม่ให้แม่ป้อนเหรอให้แม่ป้อนไหม
ปุยกินอะไร กินอะไรลูกโอ้คนเก่ง
ป้อนเนาะ เอาลูกชิ้นนะ
คนเก่งกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อเอาลูกชิ้นเนาะน่ากินจังเลย
เอาไหม
โอเคเนาะ
นั่งกับแม่มาแม่ป้อน
นี่ไง แชมป์ค่ะพักพักรถก่อน พักรถแป๊บหนึ่ง ชุมพรนะคะ เลยชุมพรมานิดนึง
กินให้หมดเด้อ
ก็หิวข้าวกันนะคะ เดี๋ยวก็ไปต่อไปเรื่อยๆค่ะ โอเคนะคะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะ คั่วกลิ้ง นี่ คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งหมู น่ากินเนาะอร่อย แค่นี้ก่อน หัดเอาแรงต่อ อยากกินก๋วยเตี๋ยว มาหยุดจอดซื้อกล้วยกินนะคะ ตอนนี้อยากเป็นลิง ซื้อกล้วยกินเล็บมือนางนั่นนะ ของฝาก นี่อยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ชุมพร
ชุมพรค่ะ
พี่จ้าเอากล้วยสุกอ่ะ
นี่ ดูสิ
เอากล้วยสุกอ่ะ
น่ากินเนาะ แถวเลยน่ากินของ ของฝากจาก
เออ
กล้วยเหรอ อุ้ย
ครับ
นี่ไงกล้วยอะไร อันน่ากินนะกล้วยเล็บมือนางน่ากินมากเลยหวานกล้วยเนี่ยหวานมากเลยนะ
กล้วยเล็บมือนาง เดี๋ยวมันมามันมาข้างหลังแล้วอ้วอ้วยืนดูตรงนั้นเลย
อะไรลูกอะไรนะ คนเก่งว่าอะไรนะลูก
อ่ะอ่ะ ป
โน่
นั่งดีๆลูก
ให้ให้จ๋ามา
ได้นั่งเขา
เอาจ๋าเอา
เออ
นั่นน่ะกล้วยเออเออ
ว่า ว่าใครกินกล้วยแม่ปอกให้มา
กินกล้วยโอ้ยกล้วยคนเก่งเนอะโอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนูกินไหมแม่ปอกให้
เดี๋ยวเก็บตกไปเรื่อยๆจ้ะนะคะสวัสดีค่ะ